ไปเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ อ่ะเคนขออนุญาตถามถึงประเด็นเลยมันมีข่าวว่าคู่เราซุ่มเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่เลิกครับไม่เลิก
ณตอนนี้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไงเพราะว่าเหมือนมันไม่ค่อยหวานเหมือนแต่เดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมครับเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็เหมือนเอสก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไป
ค่ะ
ก็แบบนั้นเลยครับ
อืม
ใช่
อืม
คำว่าหวานของเคนเองอะมันมี limit ไหมว่ามันต้องขนาดไหนเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าสิ่งที่เคนทำมันอาจจะน้อยเกินไป
เออเราอาจจะไม่หวานแต่เราแบบว่า มั่นคง
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
เออ
ด้วยความที่คู่เราแบบไม่ค่อยลงรูปคู่มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
เออใช่ใช่แล้วก็เหมือนช่วงนี้
เนี่ย
พวกเราต่างแยกกันทำงานหนักมาก
อืม
ผมเองก็ ต้องสร้างสวนของตัวเองอีก
อืมอืม
แบบที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วยแล้วก็งานเยอะเหมือนกันครับ
อืมอย่าง
แล้วเอสก็งานเยอะ
อย่างพอมีข่าวแบบเลิกลากันออกมามีได้คุยกันสองคนบ้างไหมคะว่าเออมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพวกเราก็รู้นะเพราะว่าพวกเราไม่ได้แบบไม่ได้ลงรูปคู่กันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะมีคนสงสัยบ้าง
อืม จะมีลงรูปสยบสักนิดหนึ่งไหมคะ
พวกเราไม่ใช่แนวนั้น
เออ
เออ
story สักหนึ่งก็ได้ <laughs> มันจะได้สบายใจพวกพี่
จริงๆจริงๆบางครั้ง story ที่ถ่ายอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันแหละแต่แค่
ก็เห็นแวบๆอ่า
อ่า
เราไม่ได้แบบถ่ายกันและกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่าอ่า
เวลากินข้าวหรือว่าเวลาเล่นกับหมาหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนไอ้บอกว่าถ่ายรูปไปดูเอง
ใช่ใช่คือเราถ่ายแบบถ่ายน้องหมาถ่ายกับข้าวถ่ายนู่นนี่นั่นก็คือเราก็ทานด้วยกันก็เล่นด้วยกันแหละแค่เราไม่ได้แบบถ่ายตัวตนอะไร
อ่า เออ
พี่เคนมองว่ามันน้อยเกินไปไหมครับสำหรับการลงรูปคู่
เออ น้อยไหมเหรอครับในการลงรูปเหรอครับ จริงๆก็ ในความคิดก็บางครั้งก็คิดว่าเออก็น้อยเหมือนกันแต่บางครั้งก็คิดว่า
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืมอืม
เออ อืม
ใช่ใช่มันจะแบบเอ๊ะหรือจะลงเอ๊ะหรือก็เป็นแบบนี้ก็เราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
เอาจริงๆหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ทักไถ่ถามบ้างไหมใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เมื่อก่อนมีแต่ตอนที่พวกเราตอบไป ก็หายไปเหมือนพวกเขาคนที่สงสัยก็เคลียร์
เข้าใจ อ่า
ใช่ก็ถามได้
อืม
เราก็ตอบเหมือนเดิม
อืมส่วนมากรูปที่ตอนนี้ลงกันก็ผัดกันถ่ายป่ะคะหรือว่าไงคือไปด้วยกันผัดกันถ่ายก็เลยไม่ได้มีรูปคู่หรือไง
คือตอน ไม่ใช่ครับตอนนี้ที่น้องไปคือน้องไปทำงานส่วนผมเนี่ยผมก็จะบินต่างจังหวัดบิน
อ่า
ไปต่างจังหวัด
อืม
เยอะเหมือนกันเพราะว่า งานเยอะครับ
อืมอืม
พี่เคนมีช่วงห่างไหมครับให้แต่บอก
ยุ่งเหมือนกัน ไม่มีห่างครับ ไม่มีห่างแต่แค่เราทำงานกันเยอะแต่เราก็คอนเนคกัน
ที่เออ เออ
ใช่ใช่
พอมันมีข่าวมามันกระทบจิตใจบ้างไหมว่าเออหรือยังไงเอ๊ะหรือคนเข้าใจ
เออคน
ไม่
ผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จับตามองอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่ได้โฟกัสคนอื่นนะ
อ่า
เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
เดี๋ยวเรามีได้ปรับตัวอะไรกันเยอะไหมเพราะว่าเราก็ต้นไม้เยอะเลยอย่างเงี้ยเราได้ปรับให้เขาบางอย่าง แล้วก็
เออ
คือเขาเข้าใจว่าที่เรากำลังทำอยู่เราทำเพื่ออะไรเราทำไปทำไมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่คือ
แสดงว่าเขาไม่ได้เคยไม่ได้งอนเหมือนตอนนู้นเลยที่เคยงอนกัน
ใช่ไม่ได้งอนครับเพราะ
ไม่มีงอนแล้วนะ
ว่า เขาก็เข้าใจว่าการสร้างมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้พลังมหาศาล
ใช้เวลา
อืม
ใช่เพราะเราไม่ได้สร้างอยู่ที่กรุงเทพด้วยเราสร้างไว้สองจังหวัดซึ่ง
อืม
มันก็ใช้ระยะทาง
เออเหมือนตอนนี้ก็ทุ่มเทไปกับเรื่องต้นไม้อีกหนึ่งรอบเนอะหลายๆคน
อืม
ใช่ใช่
แบบเริ่มตอนนี้เริ่มออกจากวงการแล้วเพราะมัน
แต่เรายังอยู่
ตลาดมันเริ่มน้อยลงอะไรแบบเนี้ย
เออ
แต่จริงๆตลาดทั่วโลกมันใหญ่มากครับ
เออ เออ
ตลาดทั่วโลกมันความต้องการสูงมากๆซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ไปมองเห็นในกลุ่มของ
อืม
การส่งออกหรือว่า
อืมอืม
กลุ่มของตลาดผู้เล่นที่มันมีอยู่
อืม
แต่เราเห็นเราก็เลยทำ
แต่ส่วนใหญ่
ยังเราเจ็บตัวไหมสมัยก่อนไม้ด่างมันราคาสูงมากตอนนี้คือแบบ
ตอนนี้ลดลงมาวูบเลย
ไม่เคยเจ็บเลยครับ
อ๋อ
อ่าพอได้ทุนคืนแล้ว
เออ
อะไร
เสียต้นไม้เออ
แสดงว่าจากตอนนี้ในไทยเองตลาดไทยอาจจะ drop ลงไปเลยไหมครับเลยก็ไปแบบมากขึ้นที่แบบต่างประเทศ
ถ้าถามว่า drop ไหมคือในส่วนตัวนะผมรู้สึกว่า มันไม่มัน drop เพราะว่าเมื่อก่อนราคามัน over
อืมอืม
แต่ตอนนี้ราคามันกลับมาอยู่มาตรฐาน
อืม
ซึ่งราคามาตรฐานของมันก็เป็นราคา worldwide
อืม
ซื้อขายกันทั่วโลกราคาเท่ากัน
อืม
มันดีตรงนี้ครับคือผู้คนทั่วโลกเล่นเหมือนกันเราซื้อขายราคาเท่ากันไม้ตัว
อืม
top ราคาก็ยังมีเป็นหลักหมื่นหลักแสนอยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นหลักล้าน
อ่า
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ drop ลงมาประมาณแบบ
อ๋อ
ใช่มันก็ drop ลงมาเหลือหลักหมื่นแต่
อ่า
อ่ะส่วน
มันก็ยังมี
หลักล้านเป็นเหลือหลักหมื่นแล้วหรอ
หลักล้านก็จะเหลือหลักแสน
อ่า
ใช่หลักแสนก็จะเหลือหลักหมื่น
อืม
เออ
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าตอนนี้ของพี่เคนก็คือเหมือนเป็นส่งออกหมดเลยใช่ปะ
ในไทยเนี่ยครับ
อ้าว
ใช่แต่ส่งออกจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ที่กำลังบิวอยู่
เอ
อืม
ใช่ใช่
อืม
อ
เขาต้องหาทางเพิ่มแบบรายได้ของเราไหมเพราะว่าแบบอย่างเมื่อก่อนมันอาจจะเยอะมากๆเลยเหมือนกันตอนนี้มันอาจจะ ลงไป
คือเมื่อก่อนมันก็เยอะแล้ว คือเราก็ไม่ได้ขาดทุนไม่ได้อะไรครับ ทุกวันนี้ก็ เลี้ยงตัวเองได้
อืม
ก็ถือว่าโอเคเราก็ทำให้เราได้ต่อยอดไปทำในสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วก็คิดว่าในอนาคตมันคงจะเห็นผล
อืม
รายได้หลักของพี่เคนเนี่ยคือเรื่องอะไรตอนนี้คือมาจากส่วนไหน
ก็ถ่ายซีรีส์
อืม
ถ่ายซีรีส์อยู่
อืม
อืม
ก็ยังคงเป็นงานในวงการบันเทิง
ยังทำอยู่เนาะ
ยังรับอยู่
ก็ยังทำอยู่แ
เออ
อืม
ต่ปีนี้เรารับเรื่องเดียวเพราะว่า
อืม
ตารางเราแน่นมาก
อืมอืม
ปีนี้เรารับของพี่ปีเตอร์เพชรชัยเรื่องหนึ่งโพสแล้วก็เราก็แบ่งเวลามาทำสวนบิวสวนแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เราก็จะไปอังกฤษ3
อืม
เดือน
อือหือ
อืม
แล้วก็กลับมาแล้วเราจะไปอเมริกาเดือนคิดว่านะ
อืม อืม
ไปอะไรยังไง
ไปทำอะไรอะที่ดัง
ทำอะไร
ก็ไปเรียนเหมือนเดิมครับเรียนเหมือนเดิมแล้วก็คิดว่าจะไปดู
อังกฤษ อ่า เรียนภาษา
อยากไปดูสวนที่เนเธอร์แลนด์ด้วยว่าเขาสร้าง
อือหือ
กันยังไงอะไรเงี้ยอยากจะเอาไปลองดู
อันนี้จะไป
ไปเรียนนี่คือไปเรียนภาษาหรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับต้นไม้โดยตรงเลย
ไม่ไปเรียนภาษาแล้วก็แวะไปดู
อ๋อ
อืมอืม
อันนี้จะไปแบบ3 เดือนก่อนหรือว่า
ใช่ไป3 เดือน
ไปเมื่อไหร่ครับ
อืม
ไปกันยาครับ
อันนี้มันมีคอร์สอะไรไหมคะหรือว่าไปเรียนแบบไปเรียนภาษาเฉยๆหรือว่าต้องไปเรียนต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปเรียนภาษา ไม่ครับไปแบบเป็นคอร์สระยะสั้นสำหรับภาษาแล้วก็
อืม
เราก็ได้ไปเปิดโลก
อืมอืม
ไปดูตลาดต่างประเทศด้วยว่าตลาดต่างประเทศเป็นยังไง
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้ห่างกับเอสเธอร์อีกแล้วเหมือนกัน
ไป
เออ
ครับ
เออ
ครับแต่น้องเข้าใจแต่น้องเข้าใจ
กังวลไหมคะ เออระยะทางเป็นจะเป็นอุปสรรคต่อคู่เราไหมคะ
ผมคิดว่าไม่นะครับถ้าส่วนตัวแล้ว
3 เดือนนี่ถือว่านานที่สุดไหมในตั้งแต่
นานมากนานมาก
เออ
นานมากแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่า
อือหือ
เราก็ค่อนข้างมั่นใจ
อือหือ
อย่างตัวเอสเองเขามีแผนไหมว่าอ่ะเดี๋ยวพี่เคนไปเดือนนึงเขาจะบินไปหาหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยว
ก็เห็นมีบอกเหมือนกันนะครับว่าปีนี้ถ้าว่างจะแวะไป
อืมอืม
ใช่ครับ
เขามีบอกไหมว่าเคนแบบว่ามีข้อห้ามไหมห้ามแบบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันไปอยู่ที่นู่นแล้วต้องตัวดีๆนะห่วงอะไรไหมอะไร
ไม่เอาห่วงอะไรห้ามทะเลถลายนะอะไร
เฮ้ยผมทำ
อย่างเงี้ยเออ
อย่างเงี้ย
ตัวดีผม
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็เชื่อใจเราเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
เออ
แล้วหลังจากนี้ที่ว่าไปอีกเดือนหนึ่งคือเมื่อไหร่
อันนั้นน่าจะเป็นปลายธันวาครับ
อืม
กำลังดีลงานอยู่แต่อันนี้น่าจะไปกับทอมมี่ครับเป็นอาจจะเป็นไปทัวร์ดีเจที่นู่น
อ่า เออแต่คือคอร์สแรกที่ไป3 เดือนไปคนเดียว
ใช่ใช่
อุ้ยโดนรถมากเลย
ก็เหมือนครั้งที่แล้วก็ไป
เออเออ
ซึ่งเราที่เราคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับมา เติมเต็มเราบ้าง
ก็ประสบการณ์ครับ ประสบการณ์
อืม
แล้วก็โลกกว้าง
เออ
มันติดใจเหรอครั้งที่แล้วก็ไปมาแล้วใช่ไหมครั้งนี้ติดใจเหรอไง
ผมรู้สึกว่า เราได้อะไรกลับมา
อืม
เรา เหมือนเราโตขึ้น
อืม
เราไปแล้วเราต้องดูแลตัวเองเราต้อง
อืม
ลุยด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองทุกอย่างอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ
อืม อืม
ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็โตขึ้น แล้วเราก็กล้าใช้ชีวิตมากขึ้น
อืม
ได้เห็นโลกกว้างๆได้เห็นมุมมองใหม่
อืม อืมอย่างไปที่นู่นคนรู้จักเราในนามเคนภูมิภูมิป่ะ
ๆไม่ครับ
ก็คือเป็น someone เลย
ใช้เป็นสำวัน
เออเออ
ใช่ใช่
ก็ได้ใช้ชีวิตจริงๆเนอะเออจะมีโอกาสคุยกับไอ้เพิ่มไหมว่าไปด้วยกันไหมไปเรียนเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ย
ผมคิดว่าอาจจะเป็นครั้งนี้อาจจะครั้งสุดท้ายแล้ว
เอาหรอ
ใช่เพราะว่า
เนี่ย อืม
3 เดือนก็นานแล้ว
เออ
คิดถึงเขาเนาะ
ก็คิดถึงนะครับ
เออ
เออ
เยอะ
ไม่
เลย
เออตั้งแต่ที่แบบบอกเขาว่าแบบอยากกลับไปเรียนภาษาอีกครั้งเนี้ยแบบเขาว่ายังไงบ้างเอาจริงๆเพราะมันห่างกันนาน
เออ ใช่ละ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
อืมอืม
แต่เขาแค่ตกใจว่าแบบโอ้3 เดือนเลยเหรอ
ไปอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไปตอนนี้ก็ต่อไปก็คงไม่มีแรงลุยแล้ว
อืม
พวกเราคุยกันยังไงทำให้แบบว่าการห่างกันมันดูเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคฉันปล่อยฉันยอมให้เธอไป
เหมือนเราเคยคบกันมานาน แล้วเราสองคนก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบคนนี้แหละ
อืม
แล้วผมคิดว่าการที่ผมไปแล้วกลับมาครั้งแรกมันก็เขาก็คงเห็นว่าเราก็ได้พัฒนาตัวเองจริงๆ
เออเออ
ถ้าถึงวิกฤตเนี้ยเกิดเอสเธอร์เขาจะไปอะไรแบบนี้บ้างอะเราก็ยินดีเหมือนกัน
จริงๆก็ได้นะ ก็ได้นะแต่เขาคงไม่ไป
เออแต่ว่ากลับมารอบนี้ค่อยๆคุยกันอีกทีนึงเรื่องอนาคตเนอะ
หมายถึงยังไง
เรื่องอนาคตใดๆอะไรเงี้ยเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าคือสุดท้าย
วางแผนต่าง
แต่งงแต่งงาน
แล้วยังไงก็ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆก็ไม่ต้องคุยอะทุกอย่างก็เหมือนเดิม
เออวางแผนเริ่มวางแผนยังคะวางรากฐานไหม
วางแล้วก็ทำงานอยู่นะครับ
เออ
<laughs> ทำงานอยู่ครับถ้า
ๆตอนนี้คือวางรากฐานอยู่
ใช่ใช่
เออ
ก็คือถ้าทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราวางแผนไว้ก็โอเค
แผนที่เมื่อไหร่คะ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานเนาะคุยไปเลยล่ะเออ มีไหมมีเป้าไหมโกของเราว่า ปีหน้า
ปีหน้าคงยัง
อย่าง
น่าจะอาจจะปีถัดไป
68 2568คุกเข่าขอแต่งงานก่อน ฉันวางแผนให้เลย
เนี่ยเอาให้ชัดเอาให้ชัด
ฉันวางแผนให้เลย
เดี๋ยวพอเลยก็มา
เออ
ไม่ครับก็คือเรา ก็คิดไว้บ้างแหละ
เออ
โอเค
โอเค โอเคสบายใจแล้ว
นี่เด็กความหน้าสดมาเลยนะแล้วดูหน้าแต่งกับหน้าสด
นี่เป็นครั้งแรกที่สัมภาษณ์สื่อแบบ
เออแต่เธอหน้าเธอดีเธอดีเธอหน้าสดแล้วเธอหล่อ
หน้าดี หน้าดีอยู่เคดู
นี่แบบแต่งตัว
เคน แล้วนึง
โอ้ my
เคนเธอต้องมั่นใจนะ
แบบ
อะไรนะ
เข้าใจ
เธอต้องมั่นใจเธอหน้าสดเธอหล่อ
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
จริงเหรอ
เออ
อ่ะพี่เคนกล้องนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองเอาหนึ่งสองโอเค
สดจัด
เคนกล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองสามจริงๆเธอเดี๋ยวคนต้องชมเธอว่าเธอหล่อ
พวกพี่จะอาย
เอาหลับตาไปแล้วเดี๋ยว
พวกพี่อายเลยรู้สึกผิดเลย